ไปแล้วมาแล้วแม่นคือความเล่าเว้าอีหลีเอ้หัวตู้หัวใหญ่นี่มันก็ตู้ไปตะพื้ตะพื้หาลังเทียล่ำก่อนหนึ่งไปลงก่อนที่สี่ที่ห้าก็มี อันนี้บอกความจริง เอาละตามที่ผมได้ยินนะจำเพิ่นว่าเศรษฐีนั้นเพิ่นเตรียมไว้ทุกทางในสุราสาโทต้มไว้เป็นไหลโอไหลให้ไหลหม้อหอดมือบุญหรือพอมุ่งเพื่อนสร้างให้ประชาชนทั้งหลายบ้านเหนือบ้านใต้ทั้งบ้านน้อยบ้านใหญ่มารวมเศรษฐีมาหรือมวลอิลีสนุกกินเหล้าจักว่าข่อยว่าเจ้าบักโกบักโม่เท่าตะโถตะโถเมาเหล้าหาจากเสียงมองดังกากากปานว่ากินดองเศรษฐีผู้เฒ่าของเมาคือกับหมูแกงมาเร็วเด้อกูหามพาไปท่านฮอดวัดแล้วพากันเมาเอากันแล้วบ่มีทั้งสวงเริ่มถวายแล้วก็พากันห่วงเงินหาเทวาได้บัดนี้แม่ใหญ่อุ้มผ้าไตรขึ้นมาประกาศลองเรียกผินหน้าไปลองเรียกทั้งบูลำผ้าขาพระเจ้าทั้งหลายขอเชิญเท้าทัตตละทางมาโมมาหมอมารับเป่าสังทองในมหากฐินออกจากขันก็ผินไปทางทิศใต้ขอเชิญเทพผู้ใหญ่วินลุนลานหายมาโมทันนาพองเพียงเยียงขาต่อแต่นั้นก็ว่าทางอื่นต่อไปบาดนี้ผินหน้าไปตะวันตกประกาศขออัญเชิญมหาราชกินลูปะขาให้พระโมทานนากฐินของใหญ่เสร็จแล้วผินไปใส่ทางทิศดูร้อนยกพระไตรลงก่อนขอเชิญมหาราชซื้อเพิ่นมาคุเวลาให้มาโมทนาก็ต่อแต่หน้าก็เชิญเทวดาทุกหนทุกแห่งให้มาโมมาเวงอารมณ์โมทนาแม่เขานั่นยังมีเทวดาลูกโขต้นไม้ให้แม่ใหญ่ออกจากที่เรียกก็ได้สิไปโมทนาหอไปถึงวิหารลงบนต้นไม้บนเป็นต้นไทรใหญ่นอกเมืองออกมาไส้ต้นนั้นยังมีเทวดารักษาเฝ้าอยู่ป้าเทวดาก็เลยถามว่าหมู่มีเหตุฉันใดสิไปไกลไปไกลจังได้มาเวมาบอกเขาเนี่ยตามความประสงค์เทวดาเนี่ยก็บอกตรงๆว่าสิไปในบ้านเฮาสิไปในงานวันอยู่คนมีผู้เพิ่นเป็นเศรษฐีทำบุญตักบาตรเดี๋ยวนี้นั่นเขากำลังประกาศเตือนเฮาไปหมู่เพราะฉะนั้นเขาจะมาสวนถูกไปนำกันเป็นหมู่เทวดาผู้อยู่รักษาตนไส้บอกว่าบ่ได้ไปละให้หมู่ไปก่อนพนำหมู่ไปแล้วไปตรวจดูก่อนเจ้าภาพทำบุญพวกเพิ่นทำบุญคุณหรือผ้ากันกินเหล้าไปเบิ่งแล้วจังค่อยกลับมาเราให้เฮาฟังนำพอใหญ่เอ้ยในเข้านั่นเทวดาก็ไปริ้วรีริ้วรีไปก็ไปถึงที่เจ้าภาพทำบุญเลยไปเห็นฝูงคนนี้โลหิลากจักว่าขี่หรือหักเมาเหล้าเมายาเป็นอเวทนาเอาบุญเมาเหล้าเทวดาก็เลยกลับทั้งเขามาบอกสหายว่างูเอ้ยทายท่านเขาไหลสมควรอยู่หรอกเสียอย่างเดียวแต่เจ้าภาพเขาก็กินเหล้าเมาเบียร์ไม่ไงงานเข้านี่เลยเสียเป็นบุญกฐินบูดเลยมาเป็นคำพูดเทวดาโอ้ก็จะนานดาสจันแทนเลยพ่อใหญ่ จังแมนบ่แมนดอกอาเพิ่นนั่งเว้ามาจังซั่นดอกลำก่อนลำก่อนซื่อๆดอกอันนี้ก็ได้เออก็พิจารณาเอาเนาะเพิ่นนั่งเขียนไว้ก็สิแม่นความจริงอยู่ดอกกันจังซี่ก็ได้เป็นหยังจังเอิ้นว่ากฐินบูดเป็นหยังจังเอิ้นว่ากฐินเนากฐินเสาหมองกฐินพองใสเฮ็ดตั้งสี่เที่ยผู้เด้เศรษฐีผู้เดียวนั่นโอ้ยจังแม่นเฮ็ดคักเจ็ดแน่แต่ขันลำนี่ เพราะว่ามันเป็นชั่วโมงเทินผู้เดียวก่อนเดียวเนี่ยก็มาสิลำให้มันจบก่อนว่าเออเอาสาธุยกให้ฟังแต่เพียงสำนันสะก่อนบัดนี้ทำบุญเออที่มาของบุญเป็นจังไดบัดนี้พอใหญ่แม่รับทำคำสอนตามศาสดาเออเพิ่นกล่าวมาเว้ามาได้บัดนี้พอใหญ่สีถามทับกันเข้ามาในหมองนี้สะก่อนมาห่มกันมื้อนี้น้องพี่ใส่หญิง จังว่ายิ่งใส่สาวว่าเขาน้องสูงสูงบุรุษไปแถวเป็นทันเล่นกันตะก้อนคุมทักเถนมแล้วผู้เฒ่าบ่ห่มเฒ่าแหงันเท่าแม่เท่าพ่อเจ้าภาพเขาเอ้ยบ่ให้ฟังจอ จอสั่นสั่นแปลง่ายๆแปลว่ามาทำบุญเด้อแม่เด้อมาเวียนทุ่มไปศรัทธาซอยกันคือความเชื่อไตหรือเหนือก็คงรู้วิธีแกงตกแดงบ่บ่พาดสั่นแดงบ่ที่ยกแก่ก่อบ่รู้เลี้ยงบุญเท่าแม่คำว่าบุญว่านั้นแปลว่าเที่ยงหรือเต็มพระเมใหญ่คำว่าบุญว่านั้นแปลว่าเที่ยงหรือเต็มบุญเป็นแห่งความสุขหลีกพ้นพระนายบุญนี่เป็นแดนแก้วนี่เราพันคำดันคำบุษะสมสันบ่มีความทุกข์ก่อนตอนนี้เรียกว่าบุญบุญจะสำเร็จได้มาจากวัตถุสามพนะพอบุญจะสำเร็จได้มาจากวัตถุสามคือทานามัยบุญสำเร็จด้วยการให้ทานศีลละไมบุญสำเร็จด้วยการรักษาศีลภาวนาไมบุญสำเร็จด้วยการเจริญภาวนามากันมานานแล้วอันนี้ถือตามของรัตนะไตเจ้าไม่มีที่ไหลพอกันโดยทำพอก่อประโยชน์ตอกแล้วสิมาสั่งรวมกันเบื้องต้นเฮ็ดจังไดพี่น้องเฮาเบื้องต้นที่เฮ็ดอยู่นี่นั่นนิมนต์พระมาเป็นหลักเด้อแม่เด้อให้ถือสว่าพระนี่เป็นน้ำบุญนี่ญาติโยมมาใส่ท่านแต่ว่าพระสงฆ์ในเป็นหน้าบุญของโลกกับพระสงฆ์ว่าได้บุญนั่นบ่แม่นบุญละพอเอ้ยพอว่าแต่บุญบางงานบ่แต่บุญแจงธรรมบุญหยังเพราะก็อาศัยพระพุทธิพาเดินก้าวอันก้อนพาละสิพาเหตุนั้นขั้นสิ่งอะไรแรงสันนาผู้ให้สันนาไปในพมธรรมที่จะบูไว้ตามสู่เจ้าเงานอกจากกระกำดอกรีบในพระผนังพิงคาดอกลืมพระที่เป็นพระจะก็มาบังกันกันแต่ก็ออกจากจากกระผู้พันมาคุยนี่อะไรแม่เราจะสมมุนกระถนดันไทยพันตกหมูนันพระเวียบเป็นแถวเป็นแนวควันจากจุนหน้าใจเป็นพระเดชคุณนั่นพระเอามาแล้วแก้วเจ้าเงยเยานั่นลาพระพุทธรูปเจ้าควันไว้ไฟขัวต่อเอ็นพอเราไปทางไฟสัพสงฆ์ไปล้างดาบให้ลืมที่ใส่สิบร้องรับพระเมธไปสั่งให้จะไปตามหลักเจ้าทางทำพุทธศาสนาพระนาตากเจ้าก็คงรู้เรื่องบุญว่ากันไปเลยจะมีดอกไม้เทียมตุบูชาท่าน จะเมียนบอกคือกันเนาะ